การโจมตี เด็กนั่นไม่ได้มีแค่พลังเสริมแกร่งงั้นเหรอ หรือว่าสามารถควบคุมพลังธาตุได้ด้วย แผลไหม้บนร่างกาย แปลว่าไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากธาตุได้อย่างสมบูรณ์งั้นสินะ สำนักงานใหญ่ของเราถูกโจมตี สำนักงานใหญ่ของเราถูกโจมตี เตรียมพร้อมรับมือ เตรียมพร้อมรับมือ การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะ ถ้าคุณเชื่อ พวกผมจะพยายามช่วยคุณอย่างเต็มที่ เออ ดูเหมือนจะไม่ได้โกหกงั้นสินะ งั้นฉันจะลองเชื่อใจดู เอาล่ะ ตามฉันไปที่ชั้นหนึ่งด่วนเลย เฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวสู้ให้มันเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือไง ฉันคงประเมินสูงไปเองแหละ พวกแกไม่มีโอกาสชนะหรอก เตรียมตัวรับแรงกระแทก ทำลายอาวุธพวกมันแล้ว เอาล่ะ มาเริ่มกันเถอะ เจ้าบ้าตัวไหน มันวางแผนโจมตีสำนักงานใหญ่ของเรากันเนอะ หนึ่งนาทีพอไหม อย่าประมาทแค่สิบวินาทีก็พอแล้ว สิบ เก้า เอ้ย เริ่มแล้วเหรอ อดไม่ได้เลยสิเนอะ ให้อภัยไม่ได้ จับพวกมันซะ ฮ่อ เอ๊ะไปไหนแล้ว สิบวินาทีเป๊ะเลย ยิงได้ นี่มันปีศาจชัดๆได้เวลาเปิดฉากแล้ว ขอบคุณ แยกย้ายกันไปลงมือเราเหลือเวลาอีกแค่สิบสี่นาทีทำให้แน่ใจว่าเราได้รับสิ่งสำคัญอย่าง เอ๊ะกระสุนเหรอ โย ไม่เห็นมีข้อมูลว่าเจ้าพวกนั้นก็อยู่ด้วย เด็กผมบนนั่น เหมือนจะเป็นผู้ใช้ปืนเหมือนฉันหัวหน้าผมขอจัดการเจ้านั่นนะ อย่าใช้เวลานานนักเหรอรับทราบ เปิดโหมดกระสุนระเบิดโหมดกระสุน hyper sniper พวกแกเป็นใคร แกเป็นคนรับผิดชอบที่นี่ใช่ไหม งั้นเรามาแนะนำตัวกันเถอะเราคือกลุ่มทหารรับจ้างโลสแดนยินดีต้อนรับสู่การแสดงของเรา พวกโลสแดนงั้นเหรอ ในนิยายไม่เห็นมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้เลยแปลว่าพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มทหารรับจ้างใหญ่ๆงั้นสินะ ใครเป็นคนจ้างพวกแกมา ฉันพูดข้อมูลของลูกค้าไม่ได้หรอกนะ พอดีฉันเป็นมืออาชีพพอแต่ถ้าอยากจะรู้ขนาดนั้นละก็ ไปถามท่านเอ็นมะในนรกจะดีกว่านะ มีมือปืนระวัง เยี่ยมเลยทำให้ฉันสนุกมากกว่านี้หน่อย แกอยากลองเจ้ากระสุนทดลองนี่หน่อยไหมล่ะ กระสุนนั่นอันตรายกว่าสิ่งที่เคยเจอมาก่อนซะอีก งั้นลองรับกระสุนของฉันบ้างเป็นไง ไม่คิดเลยว่าจะมีผู้ใช้ปืนที่สามารถเผชิญหน้ากับโจรได้นานขนาดนี้ อย่ามาพูดบ้าๆนะฉันยังไม่ได้ใช้ทักษะลับเลย โซตะมือปืนของศัตรูแข็งแกร่งมากทำยังไงดีหืม ศัตรูคือกลุ่มทหารรับจ้างที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแถมยังมีมือปืนที่ทรงพลังโอกาสในการชนะมีน้อยเกินไปคำตอบที่ดีที่สุดคือ วิ่งหนีกันก่อน เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดดีนี่ล็อกเป้าหมายเสร็จสิ้นอนุญาตให้ผมยิงที ภารกิจสำคัญกว่าฉันไม่อนุญาต เฮ้ยหัวหน้าให้ความสำคัญกับภารกิจมากเกินไปแล้ว เจ้าพวกนั้นรับมือผมไม่ไหวหรอกนะ มาไกลขนาดนี้น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ผมขอโทษ สิ่งที่ผมทำได้ก็มีแค่การวิ่งหนีแบบนี้เท่านั้น ทางเลือกนี้ไม่ผิดหรอกแต่ปล่อยไว้แบบนั้นต้องเกิดปัญหาตามมาแน่ นี่คุณจะกลับไปที่นั่นงั้นเหรอ แจ้งกองกำลังต่อต้านผู้มีพลังพิเศษ เราจะกลับไปด้วยกันทั้งหมด แล้วกองกำลังต่อต้านผู้มีพลังพิเศษนั่นมันอะไรกัน เวนเอ้ย ทำไมฉันใช้พลังไม่ได้วะ พวกแกเป็นใครกันแน่ เราเป็นใครงั้นเหรอ งั้นดูให้เต็มตาซะไอ้พวกอาชญากรนับตั้งแต่นี้ไปพวกแกจะถูกจับโดยกองกำลังต่อต้านผู้มีพลังพิเศษ กัปตันผมหามือปืนไม่เจอครับ มันคงจะหนีไปแล้วล่ะเจ้าหนูตัวเล็กนั่นมันไม่สำคัญหรอก ทำไมกันฉันคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่หรือไง ฉันควรมีพลังในการครองโลกใบนี้สิ ทำไมต้องเป็นฉันทำไมกัน อย่างที่คาดไว้ เลนแกตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยเกินไปแล้วนะยังดีที่หนีออกไปได้ มาแนะนำตัวกันดีกว่านี่คือโคอิจิโอคาดะ เขาเป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษในสำนักงานที่หกอีกด้วย โคอิจิโอคาดะเหรอ ฉันจำได้ ในนิยายโคอิจิโอคาดะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มทหารรับจ้างของเลนและเขายังเป็นชายในตำนานที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเลนไปจนจบ อยากสูบบุหรี่ด้วยกันไหมล่ะ เออไม่เป็นไรครับ นี่เจ้าเด็กผมดำ แกรู้จักฉันใช่ไหม คิดว่าไม่นะครับวันนี้เราเพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกเอง คนรอบตัวเลนมีแต่พวกสัตว์ประหลาดทั้งนั้น จากนี้ไปฉันต้องพยายามไม่แสดงสีหน้าแล้วสิ ฉันมีงานต้องทำลาละ แล้วก็เลนฉันชอบเจ้าสองคนนี้มากเลยละรับเข้าทีมมาดีไหม กัปตันตื่นเต้นใหญ่แล้วสนใจไหมล่ะ เข้ามาทั้งคู่เลยก็ได้นะ แน่นอนว่าเมื่อประเทศต้องการผมผมก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ แต่ผมก็ชอบชีวิตอิสระที่มีอยู่ตอนนี้เหมือนกันเพราะงั้นขอปฏิเสธครับ น่าเสียดาย ถ้าเปลี่ยนใจก็ติดต่อกลับมาได้ตลอดเวลา สำนักงานที่หกพร้อมต้อนรับเสมอ ตอนนี้เราต้องจัดการปัญหาพวกนี้ก่อนไว้ค่อยคุยกันใหม่แล้วกันแล้วพบกันใหม่ครับ อีกสี่วันอบิสครั้งต่อไปก็จะมาแล้วใช่ไหมล่ะใช่แล้วอีกสี่วัน ฮะคุณรู้ได้ยังไงกัน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกเนอะ เจ้าเลนมันเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆโซโตะนายเองก็ไม่ต่างกับเขาไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ต่างกันเหรอ ฉันเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวของนิยายนั่นจริงงั้นเหรอ ไม่มีใครบอกว่าไม่มีผู้อ่านคนอื่นอยู่สักหน่อย นี่โซโตะถ้าพวกนั้นเด้งไปที่อบิสตัวต่อไปเหมือนกัน แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะ แน่นอนว่าเราจะเอาชนะมัน ต่อให้ฉันไม่ใช่คนเดียวที่รู้เรื่องเราถึงยังไงฉันก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้ว มีคนล้อมไว้เต็มเลย เราควรทำยังไงดี หนุ่มๆเปิดประตูให้พี่สาวหน่อยสิจ๊ะ เสียงนั่นมัน ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่ไหนฉันไม่รอแล้วนะขอรบกวนเลยแล้วกัน เจ้าเด็กเหลือขอไม่เจอกันนานเลยเนอะ เจ้านั่น หยุดเลยเจ้าบ้า เจ็บนะโว้ย ไม่ต้องกังวล วันนี้ฉันแค่มาทำข้อตกลง ข้อตกลงเหรอ พวกเธอน่าจะรู้จักสองคนนั้นดีแล้ว และฉันเป็นผู้นำของกลุ่มสิบสองดารา codename ของฉันคืออนัตตา codename ของคุณแปลว่าไร้ตัวตนงั้นเหรอ ฮ่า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  หัวหน้าผมบอกแล้วไงว่าชื่อนั้นต้องโดนเด็กๆหัวเราะเอาแน่แน่งั้นเหรอฉันว่ามันก็ดีออกเนอะอนัตตาเหรอใครกัน ในนิยาย ไม่เห็นมีพูดถึงเลยนั่นแปลว่าคงจะไม่ใช่คนสำคัญเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่น่าเป็นไปได้ เอาล่ะมาคุยกันเถอะ รู้ใช่ไหมว่าวันนี้อบิสจะมาตอนเที่ยงคืน ตอนนี้พื้นที่รอบๆอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดถ้ามองจากตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจ หมายความว่าคุณต้องการให้เราขโมยอบิสมางั้นเหรอ ถูกต้อง ขอปฏิเสธ เรายังไม่ได้พูดถึงเงื่อนไขเลยเนอะเงื่อนไขอะไรถึงยังไงเกตอบิสก็ถูกล้อมไว้หมดแล้ว แถมเรามีกันแค่ห้าคนความหวังคงริบหรี่น่าดู คุณก็น่าจะเข้าใจใช่ไหม นอกจากนี้ถ้าเราบุกเข้าไปแล้วก็ เราต้องเป็นศัตรูกับสำนักงานที่หก ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดมันจะไม่จบแค่นั้นแน่ บางทีเราอาจเป็นศัตรูกับทั้งประเทศเลยก็ได้ ไม่มีเงื่อนไขไหนมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงขนาดนี้หรอกเนอะ ก็จริงที่มันไม่ใช่เรื่องง่าย วิเคราะห์ได้ถูกต้องแล้วล่ะแต่เราก็ได้เตรียมราคาที่เหมาะสมกับความเสี่ยงไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ไอ้หนูแค่นี้พอไหม โหนั่นมันหินอบิสไม่ใช่เหรอนั่น หินอบิสสองก้อน หินอบิสสองก้อนนี้มีทักษะที่ต่างจากพวกเรามากเกินไปเลยไม่สามารถดูดซับมันได้เนอะ สีเหลืองคือหินอบิสเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายส่วนสีฟ้าคือ จริงๆแล้วเหมือนว่ามันจะเกิดมาเพื่อนายเลยด้วยเนอะ ใครน่ะ เจ้าของมือปืนสวมหมวกนั่นใช่ไหม ถูกต้อง กว่าจะเอาชนะหมอนั่นได้ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะฉันได้หินอบิสมาเลยค่อยคุ้มค่าที่จะต่อสู้หน่อย ฉันเองก็เห็นพ้องกันว่าหินอบิสเหล่านี้เหมาะกับพวกนายมากกว่าเพราะงั้น ช่วยคิดใหม่กันอีกทีได้ไหม เฮ้ยโซตะหินอบิสนั่นมีวิธีไหนที่จะได้มันมาบ้างง่ายๆแบบนั้นก็ได้เหรอ ถ้าคนที่มีพลังถูกฆ่าตายหินอบิสก็จะหล่นออกมางั้นเหรอ นั่นคงเป็นในกรณีที่หายากมากเลยล่ะนะ ถ้างั้นมันก็หายากสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่าเสี่ยงเกินไป ประเทศชาติยังต้องการเรานะเฟย ขอโทษด้วยฉันลืมคิดเรื่องนั้นไปเลย ไม่ได้ผลจริงๆงั้นสินะ ขนาดหินอบิสสองก้อนยังไม่ไหวเลยแฮะ เฮ้ย แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันเล่า นี่เป็นเงื่อนไขที่โคตรสุดยอดเลยเนอะ ฉันจะไม่บังคับพวกนาย และฉันจะมอบหินอบิสของนักแม่นปืนคนนี้ให้ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้พบกันครั้งแรกด้วย แต่ว่าหัวหน้า โอ้เยี่ยมเลยเนอะ แล้วเจอกันใหม่ บางครั้งผมก็ไม่สามารถเข้าใจความคิดของหัวหน้าเลยจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหัวหน้าจะมอบหินอบิสอันล้ำค่านั่นไปง่ายๆแบบนั้น แล้วนายมองความสัมพันธ์ระหว่างพวกนั้นว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ หมายความว่ายังไงเหรอ หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนั้นคืออะไรไง มิตรเหรอ หรือสหาย หรือผู้นำ หรือผู้ตาม อย่างพวกเราเป็นแบบไหนกันแน่ เออ งั้นผมควรตอบหัวหน้าว่ายังไงดีเนี่ย เฮ้ย ฉันตั้งหากที่ไม่เข้าใจนายเลยจริงๆ สักวันนายจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดเอง นี่ หัวหน้าหมายถึงอะไรงั้นเหรอ ให้ตายสิ หน่อยเจ้าพวกนี้ พูดให้ฉันเข้าใจด้วยสิ โตตะ จุดประสงค์ของพวกนั้นคืออะไรกันแน่ มันต้องมีเจตนาแอบแฝงอยู่เบื้องหลังแน่เลย ถึงมอบหินอบิสให้เราแบบนี้ ต่อให้จะมีเจตนาแอบแฝงก็ตาม แต่หินอบิสนี้ก็ยังดีต่อตัวนาย เพราะงั้นอย่ากังวลและดูดซับมันไป มันหายากมากเลยนะ ที่จะหาหินอบิสชนิดเดียวกันพบ สุดยอด ฉันสามารถมองเห็นได้ไกลถึงสามกิโล แถมยังได้รับทักษะใหม่ด้วย ทักษะ Eagle Eye ก็พัฒนาขึ้น แถมทักษะล็อกเป้าก็พัฒนาขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วว่าเป้าหมายจะซ่อนอยู่ที่ไหน ตราบใดที่มันอยู่ในระยะ ห้าสิบ เมตร ฉันก็สามารถจัดการได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะ มันจะไม่ถูกขัดขวางด้วยสิ่งกีดขวางใดๆด้วย ถ้ารวมปืนของฉันเข้ากับพลังในการโจมตี ภายในระยะการมองเห็นของเรา ต้องอยู่ยงคงกระพันแน่นอน ทักษะที่สองนี่น่าทึ่งสุดๆไปเลยนะ มันคงจะดีกว่าถ้าเรายอมรับข้อตกลงนั่นไป ไม่งั้นตอนนี้นายคงมีทักษะใหม่เจ๋งๆไปแล้ว เอ๊ะ ฉันเหรอ จิตวิญญาณหมาป่าเดียวดายของฉัน สามารถดูดซับหินอบิสได้ทุกประเภทอยู่แล้วล่ะนะ ฉันควรจะเงียบเรื่องนี้ไว้ดีไหมนะ